กันต่อนะครับ กับวันนี้นะครับก็มาตามล่า หาแมงอีนูนกันเนาะนะครับในช่วงค่ำคืนนะครับเดี๋ยวดูให้ดูเวลาเนาะนะครับตอนนี้ก็ นะครับเวลา สามทุ่มจะครึ่งแล้วเนาะ สามทุ่มจะครึ่งแล้ว นะครับ การเดินทางของเรายังอีกยาวไกลเนาะ นะครับเพื่อตามล่าหาแมงอีนูนนะครับ
บินบินมาเปิดฟ้าเปิดฟ้า ไม่คืนไม่คืน ปิดแบตแล้วก็เปิดอันนี้แล้วก็
ตรงนี้จะเป็นสวนยางนั้นเลยสวนยางของชาวบ้านนะครับที่ เขามาปลูกแล้วก็เป็นที่ของเขาด้วยเนาะในที่ของเขานะครับ
ไฟสีนี้มันช่วยอะไร
ก็ ก็จะมีต้นลำดวนเนาะนะครับที่
ที่ไฟ
มันเกาะอะไร
สีเหลือง
โอ้มันชอบไฟมั้งทาง
เขาปลูกเอาไว้แล้วมันขึ้นนะครับบางทีมันก็ขึ้นตามธรรมชาติของมันเนาะ
มันสั่งเคราะห์เหรอ
ให้ความอบอุ่น
นะ กับ
ทำไมช่วยมี
ต้นลำดวนนะครับ
ขอพี่ออยสั่งเคราะห์ได้เหรอ
เอ้ยไปกินน้ำอะไร ขวาใครร่วงวะ ขวาใครร่วง ตัดเอา
ไหน
อย่างนี้
เชื่อไหม นะ
น่าเชือกตรงพี่ออนอะยาวหน่อย
คือนี่ไง นี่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 
เอาเชือกมาหน่อย
ไม่เชือก เชือกที่พี่ออนมัดอะนั่นน่ะอันนั้นอะยาวหน่อยนะ
นี่ตัวหนึ่ง
เอา
ตัดยัง
นี่
ไปขูด
ไงล่ะ
เอาไปขูด
ตัด อยู่ตรงไหน
อุ้ยล่วง
ฟันกัด
แตกฟันกัด
เอาแต่ไม่เก็บใส่หรอก
อ้าวไปอีกแล้ว แตกฟันกัด
นั่นน่ะนั่นน่ะนี่
เอาดี
บินแล้ว บินแล้ว <laughs> อุ้ย
ไปตั้งสองสามตัวแล้วเนี่ย แล้วมันจะบินไปไหน
อะไร ที่ไหนเชียงราย
บินแล้ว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 
เอาไป
อยู่นะ
ต้นสับปะรดเยอะว่ะ
มาเปิด เปิดบ้านเปิดบ้านใหม่เนาะ เนี่ย ติดนิ้ว
ไปเก็บใบให้หน่อยดิเอามาใส่ดูไม่ใช่
เอาอันนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะ
มันปิ้วมั้ง ต้องไปคมนั่นเหรอบ๊อบนี่ตรงนี้
โอ้ยมันกิน
ไหน โอ้มันอยู่ข้างใน
โอ้บินแล้ว
ไอ้บอ
นี่นี่นี่ไปเก็บ นี่นี่
ไหน
นี่ เห็นไหมตูด
ไหนวะ
ตูดแดงแดง
ใช่อ่ะจะดิด ไอ้สองตัวเนี่ยมันไปไม่ถึง
โตตราดิ เอาตรงนี้หน่อยเอาตรงนี้หน่อย
โอ้บินไปแล้ว
เอาตรงนี้หน่อยนี่เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
วุบ
ไหนไหน
ไปไหนแล้วเมื่อกี้
มั่งอยู่ที่หัว
เยอะมากครับ
เยอะมากแต่สอยไม่ได้เลย
ตามล่าหาแมงอีนูนแต่สอยไม่ได้เลย
มันบิน
เราเบา
อ่ะ
มันมันบินหนี
นี่ โดยอุตรดิตต์เอาให้หน่อย
ถึงอ่ะ อ๋อกระโดด
เนี่ยตรงนี้อีกโอ้ต้นนี้ได้ตั้งหลายตัวเลยเหรอ
อย่า
มันจะกระโดดก็บอกว่าอย่า
อย่าเหอะ
ตรงนี้เอาเลยนั่นน่ะมันมีตรงนั้นอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
โอ้ร่วงอีกแล้ว
โอ้ไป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 
ไหนอะ
นู่นนู่นนู่น
ไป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  ตรงนี้แหละคนกัน
แอมมาเจอ
โอ้ บินโฉบหัวเลย
ใจ
ใจไม่สู้
อืม
มันไม่กัดหรอก
อ่ะ
อืม
พยายามดู พ่อตรงนี้นั่น
ไหน
เนี่ยไอ้ตรง
อ่ะ
ไหนล่ะเนี่ย
เมื่อกี้มันลงมาตรงเนี้ย แต่หาไม่เจอ เมื่อกี้โดนจิ้มมือข้ามยังไง
ไปนี่ไปทางนี้
ระวังลวดหนาม
ข้ามตรงนี้
ลวดหนาม
โอ้จิ้มตูด
มุ้ยจะได้
โอ้ย
อืม
มดแดงมันเต
นี่นะ นี่
โอ้ยสูงจัง
โอ้
ดึ๊บ
เต็กเต็กบินไปแล้วมั้ง มันข้ามมาเอ็งไม่โดนมดแดงเลย
ไม่โดนนี่มันไม่
เอ็งยังไม่โดนมันกัดแต่ว่าเอ็งยังโดนรังมัน
ไอ้บอกเก็บ
มาเจ๊
นี่เล็กมันบินมานี่แล้ว
นั่นไงนั่นไง
ร่วงแล้ว
ล่วงที่ไหนแล้ว
เฮ้ยนั่นไงโอ้ยสองตัว
นู่นนู่นบิน
ไหนมันบินไปไหนแล้วเมื่อกี้
นั่นไงเขาพุ่มสับปะรดไปแล้ว
ไหนวะ
ใช่ไหม
มันคนเอ็งไปเก็บ
อ่ะดาวออน
เอ็งมุดไป
คอยมุดไปนี่นี่
บินแล้ว
เออ
โดน ลงแล้วออกมาในมุดแดง
ไม่ทันแล้ว เกาะขาเกาะแขนไปไหนแล้ว
ตัวนี้มันลงตัวนี้
ไหน
เออ
<laughs>
โอ้ย
รับมันไม่กัด
ไหนวะเอา
ไปใต้อะ
บินเกาะหัวยังไม่รู้เลยยังไม่เห็นเลย
ที่ไหนก็
อ่ะ
โอ้มันอยู่สูงอ่ะไม่ถึง
มาเป็นหัวมันอยู่ที่หัว
โอ้นั่นน่ะตรงนู้นน่ะตั้งหลายตัวเลยเนี่ย นี่นี่นี่
โอ้
ไม่ทำอะไรลงไปไป
ว่าแมงมุมทาราคูดา
อืมแล้วมัน มันบินมา
ปล่อยมันไปเถอะมันเมื่อหาเราไม่เจอเฮ้ย
จะได้มีที่มวยจะได้
มานี่ ไม่ให้ไม่ให้ไปบ๊อบ
แย่หัว
จะได้ นู่นไปเอาฝั่งนู้นไป
เอาใส่ก็ใส่ใส่ใส่
พ่อ
ไป
ค่ะ
โอ้
นู่นเชี่ยบัตรตุ นี่นี่นี่
โอ้
เชี่ยไอ้ใช่
เท่าส่องตรงนี้ให้หน่อยดิ
Good afternoon เอ้ย
ไปถึงกรอง
นั่นมันหล่นแล้วตก
ไหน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 
มันอยู่บนหัวพ่อเหรอ
ไหนไม่มีไม่มี
อันนั้นน่ะหอยไม่ลงมา เกาะแน่นมาก
เฮ้ยไงพวกเฮ้ยไง
โอ้ยสองตัว
ขี้วัวที่เขาเอามาใส่ไอ้นี่แน่เลย ใส่ถึงโถไออะไรนะสวนยางใช่ไหม เป็นขี้วัว เดินกลางคืนค่อนข้างที่อันตรายเนาะนะครับแต่ก็ สำหรับ ผู้ที่เขาเดินประจำเนาะนะครับเขาก็ ไม่กลัวอะไรเนาะ แต่สำหรับเราแล้วแบบว่าเราก็ยัง มี ความกลัวอยู่นั่นแหละเนาะนะครับกลัวว่า หลายอย่าง กลัวนู่นกลัวนี่กลัวงูกลัวงู เนาะ ลูกน้อง ลิ้นห้อยหมดละ
เขาจับก่อนหมดแล้วไอ้แต๊ก เมื่อกี้เอง
เดี๋ยวมันก็วิ่งขึ้นมาใหม่ไง
ไม่ค่อยมาหรอก ไปแล้วนี่ มันเยอะ เยอะ นู่นสองคันเลยไปนะ พวกยายอุ่นอะไรนั่นไปนู่นนะ
นู่น
ยายอุ่นไปแล้ว
มันวิ่งมาชน
เห็นแสงไฟนู่นน่ะคนทั้งนั้นนะครับที่เขา มา หาแมงอีนูนเนาะ
ไหนได้ไหม แจ็ค
ไปทางไหนต่อ
ไปนู่นไหมล่ะไปนู่นไปทางทางตามป่า
ไหน เออไปดิ
นู่นไปแล้วนู่นก็ไปแล้ว
ก็ไม่เป็นไรเราก็ไป
ระวังลวดนะลวดนะระวังดีๆ
นี่ไง พี่ไปไหนพี่
เขาลัดสวนเรามาแล้ว
ให้ใส่ของบ๊อบนะ แล้วก็เก็บไว้แน่นๆนะเมื่อกี้มันหลุด
ไป
ไป
เรื่อยๆเดินเที่ยว ได้มันเป็นไร ให้พอ กิน คนเยอะ คนเงียงกับบุญเข้าป่า
เล็ก นี่ไง สองตัวเป็นไงล่ะ เนี่ยสามตัวโอ้โห หนึ่งตัวอุ๊ยนั่น
ต้นไม่ค่อยหาหาแต่ต้นใหญ่ๆ
ล่วงเลย
บ๊อบเสียอะไรนะจ๊ะบ๊อบจะสั่นหรือไม่สั่น
นี่ครับนี่ สองตัวเลยสามตัว สี่ตัว เอาเร็ว มาเอานี่
ไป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  บ๊อบเช็คข้างรถ ได้เยอะไหม หืม เฮ้ยตรงนี้มืดมากเลย แสงเข้าไม่ถึง อ้าว สัญญาณไม่ถึงหรอนะสัก
ไม่ถึง
สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราก็ยังตามหาแมงอีนูนกันอยู่นะครับ
อันนี้มันเริ่มมีสัญญาณหรือยัง
แล้วก็ตามหาต้นลำดวนนะครับ ก็จะมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังมีอีก คลิปหนึ่งนะครับ ยังมีอีกหนึ่งคลิปที่ให้ท่านได้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้ล่ำลาไปก่อนครับ
บางทีมันก็เกาะอยู่ตรงต้นเล็กๆนะ เกาะทีสามตัวสี่ตัวเลย
ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขกับการมารับชมคลิปของต้นคนกินเที่ยวนะครับ
เขาก็มัวมุ่งไปแต่ต้นใหญ่ๆกันเนาะ